ทีมชาติอังกฤษเกือบต้องเจอกับความพ่ายแพ้ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เมื่อพวกเขาตามหลังสโลวาเกีย 1-0 แต่สุดท้ายสิงโตคำรามก็สามารถพลิกสถานการณ์ กลับมาเอาชนะได้อย่างหวุดหวิด2-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ แกเรต เซาเกต กุนซือทีมชาติอังกฤษ ส่งผู้เล่นลงสนามในระบบ 4-2-3-1 โดยเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพียงตำแหน่งเดียวจากนัดที่แล้ว โดยให้คอบบี้ไมนู ลงเล่นเป็นตัวจริงคู่กับดีแคลนไรท์ในตำแหน่งกองกลาง ส่วนทีมชาติสโลวาเกีย ฟรานเซสโก คันโซนา กุนซือทีมชาติสโลวาเกีย เลือกใช้ระบบ 4-3-3 ลงสนามด้วยผู้เล่นชุดเดิมจากนัดที่แล้วที่พบกับทีมชาติโรมาเนีย สโลวาเกียเริ่มต้นเกมได้เฉียบคมและเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 25 จากประตูของอีวานชาราน อังกฤษต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักตลอดครึ่งแรก จนกระทั่งช่วงท้ายเกม ในนาทีที่ 90+5 จูดเบลลิงแฮมโชว์ฟอร์มสุดยอดด้วยการยิงจักรยานอากาศ บอลพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ช่วยให้อังกฤษตีเสมอ1-1 จากนั้นในช่วงต่อเวลาพิเศษ อังกฤษเริ่มเกมด้วยการรุกอย่างหนัก และเป็นแฮร์รี่เคนที่โหม่งประตูชัยให้กับอังกฤษ จากการโหม่งต่อบอลของไอแวนโทนี่ทำให้อังกฤษขึ้นนำ2-1 หลังจากนั้น แม้ว่าสโลวาเกียจะมีโอกาสอยู่บ้าง แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้เกิดเป็นประตูได้ เกมนี้มีจังหวะที่น่าเสียดายสำหรับทั้งสองทีม ฟิลโฟเดนเกือบจะปลดล็อกให้สิงโตคำรามได้ในนาทีที่ 50 แต่จังหวะยิงของเขาถูกจับล้ำหน้าไปเสียก่อน ดีแคลนไรท์มีโอกาสยิงไกลสุดอันตราย แต่บอลดันไปติดเสาประตู ส่วนแฮร์รี่เคนเองก็มีโอกาสโหม่งอย่างจัง แต่บอลกลับพุ่งไปไม่ตรงกรอบครับ ในเกมนี้อังกฤษครองบอลได้มากกว่า โดยมีสถิติการครองบอลอยู่ที่ 63%ตลอดทั้งเกมสร้างโอกาสยิงประตูได้ 16 ครั้ง ค่าคาดหวังของการได้ประตู XG อยู่ที่ 1.52 ทางฝั่งสโลวาเกีย ครองบอลได้เพียง 37%มีโอกาสยิงประตู 13 ครั้ง ค่า XG ของพวกเขาอยู่ที่ 2.15 หลังจบเกม จูดเบลลิงแฮมคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมไปครองครับ เบลลิงแฮมโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะมีช่วงที่เล่นพลาดบ้าง แต่เขาก็มีส่วนร่วมกับจังหวะสำคัญของทีมชาติอังกฤษเกือบทุกครั้ง ประตูที่เขาทำได้นั้นถือว่าสำคัญมาก เพราะมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ทีมกำลังต้องการประตูเพื่อตีเสมอและกลับเข้าสู่เกม แถมประตูที่เขายิงได้ในเกมนี้ยังเป็นประตูที่ 2 ในทัวร์นาเมนต์นี้ของเขาอีกด้วยครับ ส่วนแฮร์รี่เคนกัปตันทีมสิงโตคำราม ลงสนามในเกมนี้ในฐานะผู้เล่นที่ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษมากที่สุด แซงหน้าสถิติเดิมของปีเตอร์ชิลตันตำนานผู้รักษาประตู นอกจากนี้ประตูที่ยิงได้ในเกมนี้ทำให้แฮร์รี่เคนก้าวขึ้นสู่กลุ่มยอดนักทำประตู เคนรั้งอันดับ 10 ของรายชื่อดาวซัลโวตลอดกาลในลีกชั้นนำของยุโรปครับ เมื่อดูภาพรวมของสถิติในเกมนี้ของทีมชาติอังกฤษ สถิติบางอย่างอาจไม่สามารถอธิบายฟอร์มการเล่นในเกมนี้ได้ทั้งหมด แม้ตัวเลขความแม่นยำในการผ่านบอลอาจจะดี แต่ข้อมูลสถิติไม่ได้แสดงถึงตัวเลือกการผ่านบอลที่ไม่เกิดขึ้น หรือการไม่จ่ายบอลในจังหวะที่ควรจะเป็น ปัญหาสำคัญของอังกฤษตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ คือจังหวะการผ่านบอลที่ช้า พวกเขาไม่สามารถพาบอลจากแดนหลังขึ้นไปยังพื้นที่อันตรายได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด อย่างบางช่วงของเกม คอบบี้ไมนู พยายามหาช่องว่างระหว่างแนวรับ 4-4-2 ของสโลวาเกีย แต่หลายครั้งที่เขามีพื้นที่ว่างพอจะรับบอลและพาบอลขึ้นไปข้างหน้า กลับไม่มีเพื่อนร่วมทีมส่งบอลมาให้เขาในจังหวะที่เหมาะสม เมื่อจังหวะการเล่นมันช้าและยืดยาด โอกาสในการผ่านบอลก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้การสร้างโอกาสทำประตูของอังกฤษแทบไม่มีเลย อีกหนึ่งอย่าง การที่แกเรต เซาเกต พยายามแก้ไขสถานการณ์และปัญหาในแดนกลาง ด้วยการเปลี่ยนตัวผู้เล่น โดยสลับใช้งานระหว่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ คอเนอร์กัลลาเกอร์ และคอบบี้ไมนู กลับส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของทีมได้ไม่มากนัก แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุด คืออังกฤษดูเหมือนจะไม่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจน และไม่มีแผนการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ซะมากกว่าครับ ถึงแม้ทีมชาติอังกฤษจะเฉือนชนะสโลวาเกีย และรอดพ้นจากการตกรอบไปได้ แต่ด้วยผลงานโดยรวมของทัพสิงโตคำรามในทัวร์นาเมนต์นี้ ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่คาดหวังไว้มากสำหรับทีมที่มีคุณภาพระดับนี้ และเป็นทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะที่มีคุณภาพทั้งตัวจริงและตัวสำรอง รวมถึงนักเตะฝีเท้าดีที่ไม่ได้ติดทีมชุดนี้ของทีมชาติอังกฤษด้วย แต่ด้วยชื่อของทีมชาติอังกฤษ มีนักเตะระดับแถวหน้า ที่มีสถิติอยู่ในอันดับต้นๆของวงการฟุตบอลอยู่มากมาย ทำให้รู้สึกได้ว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาที่ผ่านมา น่าผิดหวังสุดๆครับ ด้วยฟอร์มการเล่นที่เต็มไปด้วยจุดอ่อน จากการลงสนามทั้ง 4 เกมของอังกฤษ ประเด็นเหล่านี้ถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันอย่างร้อนแรง ทั้งนักวิเคราะห์และเหล่าแฟนบอลของพวกเขา อย่างก่อนการแข่งขัน หลายคนมองว่าจุดอ่อนของอังกฤษอยู่ที่เกมรับ แม้ว่านักเตะทีมชาติอังกฤษจะยืนกรานว่าพวกเขาต้องการเล่นฟุตบอลที่ดุดันรวดเร็ว แต่พวกเขากำลังใช้เวลาครอบครองบอลมากเกินไป เพื่อเป็นกลยุทธ์เกมรับหรือไม่ แมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงให้เห็นว่าการเก็บบอลไว้กับตัว เป็นกลยุทธ์ป้องกันที่มีประสิทธิภาพ แต่อังกฤษดูเหมือนเป็นทีมที่กลัวผลลัพธ์ที่จะตามมา เมื่อเสียการครอบครองบอล พวกเขาจะดูเร่งรีบและไร้ระเบียบทำให้มักเสียประตูจากการโต้กลับของคู่ต่อสู้ นอกจากนี้ยังมีบทวิจารณ์และถูกพูดถึงกันอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะปัญหาการเคลื่อนที่ในแนวรุก ที่อังกฤษยังขาดตัวขับเคลื่อนเกมรุกที่มีประสิทธิภาพ อย่างทริปเปียร์ซึ่งปกติเล่นทางฝั่งขวา แต่ต้องข้ามมาเล่นฝั่งซ้ายในช่วงนี้ เนื่องจากลุคชอแบ็กซ้ายตัวจริงยังไม่หายเจ็บ กลายเป็นจุดอ่อนของทีมในเกมรุกเพราะเขาถนัดเท้าขวา การเติมเกมรุกจึงมีจำกัด แต่เซาเกตมีตัวเลือกสำรองในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่ถึง 2 คน คือเอสรีคอนซาและโจโกเมส การเลือกใช้คนที่ถูกที่ ถูกตำแหน่งอาจจะส่งผลดีได้มากกว่า ปัญหาในเกมรุกนี้ยังรวมถึงการเชื่อมต่อระหว่างผู้เล่นตัวรุก อย่างแฮร์รี่เคนและฟิลโฟเดนที่ไม่สามารถสร้างโอกาสให้กันและกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากพอ และอังกฤษยังขาดความหลากหลาย พวกเขามักจะส่งบอลไปด้านข้างแทนที่จะเจาะตรงกลาง ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการที่อังกฤษขาดความคล่องแคล่วในการเล่นในพื้นที่แคบ ทำให้พวกเขาเล่นบอลสั้นได้ลำบาก และมีตัวเลือกในการเล่นได้ไม่หลากหลาย ความคิดเห็นมากมาย ต่อฟอร์มการเล่นของทีมชาติอังกฤษในช่วงไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา ดูเหมือนจะไปในทิศทางเดียวกัน แกเรต เซาเกต ต้องรีบแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ก่อนที่จะเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนี้ครับ แฟนบอลของทีมชาติอังกฤษกำลังกังวล ว่าเซาเกตจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร และความฝันในการคว้าแชมป์ยูโร 2024 ของพวกเขาจะเป็นจริง หรือพังทลายลงและหยุดอยู่เพียงแค่นี้ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ